สาวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ไอดีเก่ากลับมาปั้นเป็น EP พีที่ แแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งใน EP พีนี้นะครับผมก็จะมาทําการอัปเดตทีมนะครับผมเป็นการปรับเกียร์ของทีมผมนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เกียร์ผมก็ดูจะง่อยลงยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าอดัมใส่เป็นดาบสีดำาห่งความมืดนะครับผมที่มีแค่พลังโจมตีใกล้โอเคครับเกียร์จะประมาณนี้เลยนะครับของอดัมต่อไปครับดูเดีสดูเดีสผมอ่าโยกไม้จากอดัมมาใส่ให้กับดูเดีสนะครับผมซึ่งอ่าสกิลบวกก็มีสกิลใบ้ด้วยนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะตรงสายด้วยนะครับโอเค ครับอัพไปเลยเรียบร้อม Max ครับผมซึ่งอ่าใบของรูเดียผมก็จะเพิ่มขึ้นอีก2.9าวิซึ่งก็คืออ่าใบตีไปเลยครับผม9าวินั่นเองโอเคครับผมตัวต่อไปอ่านาฬิกาปู่เกียร์เหมือนเดิมครับฟิตก็เกียร์เหมือนเดิมโพรซดอนก็เกียร์เหมือนเดิมครับผมอ่าบ้าวสาวทหารเสือเกียร์เหมือนเดิมมีกูเกียร์เหมือนเดิมครับอ่าบ้าวเมท้าก้นเหมือนเดิมครับผมต่อเล่นแล้วก็อควานะครับผมปรับ เปลี่ยนเป็นหน้ากากอนาโคชิออกแล้วก็ใส่เป็นกระเป๋านะครับเพราะว่าหน้ากากอนาโคชิผมต้องเอามาใส่ให้กับดูเดีดนั่นเองโอเคครับผมเดี๋ยวออีกกี่วันเอ่ยขอดูแป๊บนะครับอีก9ก้าวันนะครับผมก็จะได้เกียร์รองเท้าเรโอนาดมาอีกหนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นเมื่อถึงตอนนั้นนะครับผมผมต้องหาเกียร์อาเข็มขัดอมาตาให้ได้นะครับผมเพราะว่าเข็มขัดอมาตานันค่าที่จําเป็นนะครับผมซึ่งสามารถใส่ให,ให้กับ อ่าบาวเมยกลก็ได้หรือไมก่ก็อะควาแล้วครับผมแต่ว่าอะควาผมยังไม่แม้เพราะฉะนั้นก็น่าจะใส่กับเมยกลโอเคครับผมอ่าต่อไปหอคอยดีนี้ผมเล่นหรือยังวันนี้ขอดูแป๊บนะครับผม เล่นไปแล้วซึ่งน่าจะไปไล่เก็บอะไรสักอย่างนะครับผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมเขาวงกดมี11ดอกโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นนะก่อนอื่นนะครับผมขอทำการเทสทีมันก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ทีมของผมสามารถฟาร์มเลเวลได้หรือยังนะครับผมซึ่งในการฟาร์มเลเวลนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปในซีรีส์ดอมบี้ B2 นะครับผมว่าผมฟาร์มในด่านที่ CC 1หนึ่ง ซึ่งอ่าทีมผมว่าประมาณนี้น่าจะไหวไหมอะลองดูก่อนนะครับผมลองปล่อยแบบออตโต้นะครับถ้าเล่นออตโต้แล้วแบบทีมเราชนะได้ก็แสดงว่าเราสามารถปล่อยฟาร์มเลเวลด้านได้นะครับผมโอเคก็มาดูกันนะครับผมแต่ว่าลูดี้ผมไม,ไม่ออกสกิลเลยนี่สิอุตส่าห์ใส่แบบเกียร์โดนแน่นอนให้แต่ถ้าไม่ออกสกิลมันก็ไรประโยชน์นะครับผมก็นี่นะครับผมอดัมแบบถึงจะ ไม่ต้องใส่เกียร์โดนแต่ก็สตันโดนนะครับผมก็สกิลก็ยังลึกอยู่นะครับผมเรียบร้อยก็ไอดีนี้ถือว่าผ่านเกณฑ์ฟาร์มเ,เลเวลได้เดี๋ยวก็คงจะมาฟาร์มที่หลังนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ขนนกหมดนั่นเองนะครับโอเคครับผมเรยียบร้อยต่อไปนะครับผมเราไปตะลุยกันในโหมดเขาวงกดกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าก็คงต้องรีบเล่นนะครับเพื่อ่อาฟาร์มคะแนนเยอะๆนะครับผมรู้สึกว่าไอดีนี้ฮะ อ๋อสามหมื่นครับผมมันสามารถดูของเพื่อนได้ไหมโอเคครับดูของเพื่อนไม่ได้นะครับผมไอดีนี้น่าจะได้รางวัลขอติดท็อปสามหมื่นก็พอใจแล้วนะครับผมได้ร้อยสามสิบูบี้โอเคครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็ไอ็นย่าทุกไอเดียของผมก็คงจะเคลื่อนไปเล่นเลเวลสองนะครับผมเพื่อคะแนนที่ไวขึ้นถ้าเลเวลสองถ้าเล่นแบบตามสไตล์ผมก็มันจะจบที่คะแนนประมาณสองหมื่นเก้ากับสามหมื่นเลยนะครับผมหรือไม่ก็บางตาก็อาจจะได้สามหมื่นเลยนั่นเอง โอเคครับผมก็อ่าเดี๋ยวคงต้องไปปรับทีมนะครับผมต้องเอาตัวดาเมจหลักไปทีม B นะสำหรับในการเล่นนะครับผมตัวดาเมจหลักผมแนะนําว่าให้ไว้ทีม B นะครับผมเพราะว่าอาดานแบบนี้มันจะเยอะนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็แบ่งเป็นครึ่งๆไปเลยครับผมเพื่อความง่ายในการเล่นนะโอเคครับมาดูกันว่าผมจะปรับเป็นยังไงบ้างทีมของฉันครับผมถอดออกมาให้หมดเลยโอเคครับสําหรับในการจัดนะครับอ่า ทำไมถึงจัดเป็นแบบนั้นเมื่อกี้ทีเมื่อกี้ผมจัดเป็นออโต้นะครับกดออโต้ได้เลยโอเคโอเคครับสําหรับก่อนแรกนะครับผมผมจะเอาตัวรามิทีมละตัวนะครับผมสายตกรอนแล้วก็ตัวชนโอเคครับตัวชนหรือเอาอดดมอ่าสองล้านเอ็ดอ่าสองล้านสองผมขอเอานาฬิกาปู่ใส่ทีม A แล้วกันนะครับผมใส่อาัมทีมบีครับผมตัวต่อไปครับอ่าฟิตนะครับผมแล้วก็ เสาเล่นเรียบร้อยครับแล้วก็ขวาทีมดีผมจะใส่เป็นมิกูนะครับผมพอคิดว่ามิกูน่าจะดาเมจแรงกว่าอาจจะตัวเบานะครับผมเบายืน240แต่ว่ามิกูยืนเท่าไหร่เลยอา่ามิกูยืน300โอเคครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่มิกูทีมดีแล้วก็ใส่เป็นเบานะครับผมส่วน2ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวสายพลังเหมือนกันสําหรับทีมนี้ผมใสใ่กับทีมนี้แล้วกันนะครับสำหรับบาว์มใยเก้น แล้วก็อควาในทีม B นะครับผมซึ่งตอนนี้แบบทีมผมมันค่อนข้างเทียบแบกแร่นะครับมี2ตัวนะครับที่แบกแร่สุดๆก็คือบาวยากรกับอควานะครับผมซึ่งมันไม่มีเกียร์อะไรให้ใส่เลยนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็มาดูกันบ้าจะชิลๆเลยหรือเปล่านะครับผมซึ่งผมว่าอ่านาฬิกาป,ปู่ตั้งแต่ที่ผมปั้นแม็กมาผมคิดว่ามันโดนสกิลง่ายไปนหน่อยนะครับผมหรือว่าหลบผมไม่ถึงเลยอ่าหลบแค่50นะครับผมเพราะช่องทางผมน่าจะใส่เป็นเข็มขัดอมาตะ ช่ครับเพราะฉะนั้นต้องน่าจะใส่หลบ้อยนะเดี๋ยวอนาคตนะครับผมถ้ามีเกียร์กระดิ่งคริสต์มาสก็คงต้องปรับเกียร์ปรับทีมกันเบิ่มๆเลยนะครับผมซึ่งไอดีนี้นะครับผมขอเก็บลูบี้ไปเปิดเกียร์จันทรานก่อนนะครับผมเพราะว่าผมต้องการเกียร์โดนแน่นอนอ่าเป็นคาทาเวทนะครับผมแล้วก็เมื่อเปิดจันทราเสร็จเราก็จะเก็บลูบี้กันยาวๆตะลุยกันไปต่ออาไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนั่นเองนะครับผมโอเคครับด่านที่ เท่าไหร่เราไม่รู้นะครับผมน่าจะด่านที่11นะครับผมโอเคปล่อยลินเจอร์ออกมาครับทีม A ปล่อยแค่ทีมเดียวอ่าปล่อยแค่รอบเดียวก็ได้จบแล้วนะผมคิดว่านะโอเคครับผมก็เรียบร้อยครับแบบชิวๆต่อไปนะครับผมด่านที่12นะครับผมโอเคครับไปต่อกันที่กล่องนะครับผมกล่องซูม อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผมถ้าเปิดได้เป็นสีม่วงก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่าจะได้แต้มเยอะๆนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครเปิดได้แบบสีฟ้าล้วนนี่แบบดวงอย่างซวยนะครับผมโอเคครับในรอบนี้ฝ่อยทีมเอทีมเดียวพอครับผมเพราะผมน่าจะจบได้นะผมคิดว่าน่าจะจบได้ครับผมเรียบร้อยต่อไปครับผมไม่น่าจะเคลียรจบได้ในรอบนี้นะครับเพราะว่ากุญแจไม่พอนะครับมีแค่สามดอกซึ่งก็คือส5เปอร์ซนตนะครับผม ไปกันต่อครับสำหรับสเตทแบ่งครึ่งนะครับผมซึ่งาด่านแบบนี้ก็ย้าไปที่ทีม B เลยนะครับผมทีมเเราปล่อยทีมเดียวก็ได้เรียบร้อยครับให้จบเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับด่านต่อไปนะครับผมสําหรับอสองกุญแจสุดท้ายนะครับผมเป็นกล่องต้องลุ้นให้เป็นของสีม่วงนะครับผมบึ้มสวยครับผมซึ่งตอนนี้อ่าแต้มผมมีอยู่ที่ หมื่นเจ็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวอ่าอีพีต่อไปมาดูนะครับว่าจบด่านบอสนะไม่น่าจะมีอีพีต่อไปนะครับผมน่าจะเล่นก่อนนะโอเคครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่โอเคครับทีม A จบไปที่เรียบร้อยต่อไปก็ทีม B ครับผมด้วยความรวดเร็วหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับผมเรียบร้อยครับสำหรับด่านสเตทแบ่งครึ่งนั่นเองนะครับผมรับมารัวๆโอเคครับกุญแจก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อาของกดไอ้นี้นี่นเล่นไปแล้วอ๋อผมดูแล้วว่าผมไปเล่นของกดผมเอากบมาปั้นดูเดียนนั่นเองนะครับผมโอเคครับต่อไปอาไปเล่น PVP กันดีกว่านะครับผมปิดท้ายกันด้วย PVP นะครับกับขนนก16อันนะครับผมโอเคครับผมก็ขอทำการเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับผม <S <S I've been on since 13, working hard and learning. Never stopping searching, yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action, working, writing down these words. No, scene. I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting right. But I'll tell you, I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and i got nothing left and i'm not quite there yet but those words they'll regret cause i've got something left and i'm not giving in i will not let them win i won't stop till the end no do it on my own so I gotta get through it and the only thing I know is to love what I'm doing never give up never slow till I finally prove it never listen to the nose I just want to keep moving keep my head up when I act head up that's a fact never looking back I'ma keep myself on track keep my head up staying strong always moving on feel I don't belong tell my thoughts to move along push myself to โอเคเครับผมก็หลังจากที่ผมได้ลองเล่น PVP มานะผมว่ากลับไปใส่เกมเหมือนเดิมเถอะนะครับผมผมรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์นะครับผม อ่าใส่เป็นก็ไม่เชื่อว่าม,มีประโยชน์นะครับผมคิดว่าอ่าหลังจากที่ผมดูตามเมื่อกี้แล้วนะครับผมดูเดียนี่แบบอ่าได้บัฟอ่าใช้สกิลจากเพื่อนนะครับผมแต่ว่าไม่ออกการใช้สกิลเลยนะครับผมออกเป็นอ่าไม่ใช่ว่าไม่ออกสกิลนะครับผมออกสกิลแต่ว่าออกเป็นสกิลบัฟซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอทําการริบเกียร์คืนนั่นเองนะครับผมอ่ามีตัวไหนที่ไม่ได้ใส่ไหม ทีมหนึ่งครับผมปรับแค่รูดิอแล้วก็อาควาแล้วก็อดดมนะมีตัวอะควาครับผมอีกตัวซึ่งรูบี้ที่สูญสิ้นไปวันนี้คือสิบรูบี้เลยนะครับผมโอเคครับกลับมาใส่เกียร์เหมือนเดิมเรียบร้อยครับเกียร์แร่น่าจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคครับก็ก่อนจากกันนะครับมาดูกันมาดูความแตกต่างกันดีกว่านะครับผมอตอนนี้รูดิอผมมีตาการใช้สกิลหรือยังขอดูนะครับผมตาการใช้สกิลไม่มีเหมือนเดิมนะครับผม เอาไงดีล่ะทีนี้หรือว่าต้องปรับปรับเป็นช่องหน้าเสร็จเป็นอ่าคาถาคาถาเชสกิลผมก็ไม่มีอีกโอ้แย่แล้วนะครับผมแย่ยจริงแล้วตอนนี้โอเคครับก็มาลองดูกันนะครับว่าเกียร์แบบนี้ลูเยสผมจะออกออกอะไรบ้างออกออกอ่าสกิลหรือเปล่านะครับผมคิดคําไม่ออกนะครับผมเนี่ยนะครับถ้ามีถ้ามีคาถานี้น่าจะดีอยู่นะครับผมเหมือนไอดีดองบี้เจ็ดคมของใช้นะรู้สึกว่าแบบ เมื่อกี้สังเกตได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าแบบได้บัฟสกิลจากเพื่อนนะครับแต่ว่าไม่ออกสกิลนะมันมีตัวเด่นๆอยู่ตัวหนึ่งเลยนะครับผมคือแบบยินตีปกติแ๊ะแ๊ะนะครับผมแต่ว่าไม่ออกสกิลนะครับผมออกสกิลบัฟแล้วก็ยินตีปกติต่อนะก็ oh yeah, no คงต้องหาเกียร์กันต่อไปนะครับผมในทีนี้เลนเจอร์ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะแต่ว่าเกียร์ยังเกียร์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมสําหรับตัวผมนะเลนเจอร์ค่อนข้างที่จะสวยแล้วเพราะว่าผมชอบตัวกเก่าๆนะครับผมแล้วก็ก็ไม่เชื่อว่วเก่าแหละอดัมก็ปีสองปีเองนะครับผมตัวมันค่อนข้างที่จะเท่ด้วยแหละผมชอบทีมแบบนี้นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะผมว่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงม,มีประมาณนี้กันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม